สวัสดีครับผมวิทูลจาก Drive Motoring นะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโตโยต้านั่นก็คือ TOYOTA HILUX CHAMP นั่นเองครับโดย TOYOTA HILUX CHAMP เนี่ยก็มีพื้นฐานมาจากเจ้า TOYOTA Hilux Revo นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแชสซีหรือว่าพวกช่วงล่างหรือว่าพวกเครื่องยนต์นะครับก็มาจากพื้นฐานของเจ้า Revo นั่นเองแต่ว่าความอเนกประสงค์ในการใช้งานเนี่ยมันมีความหลากหลายกว่าครับเนื่องจากเขาออกแบบมาเพื่อให้ดัดแปลงแล้วก็ให้มาใช้บรรทุกนะครับที่มีความหลากหลายแล้วก็มี การใช้งานที่มีลักษณะเบากว่าเจ้า Revo แต่ว่ามีความอเนกประสงค์กว่าในเรื่องของกระบะด้านท้ายที่เป็นพื้นเรียบนะครับสามารถเอาไปดัดแปลงทำรูปทรงต่างๆได้มากมายโดยเจ้า Hilux Champ เนี่ยครับก็มีหลักๆนะครับ8รุ่นย่อยนะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์ให้เลือกอยู่3เครื่องยนต์นะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรดีเซลนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.7 ลิตรแล้วก็เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรนั่นเองโดยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเนี่ยก็จะมีให้เฉพาะเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเท่านั้นส่วนเจ้าเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรเนี่ยก็จะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรที่ให้เกียร์ออโต้เข้ามาด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีดแล้วก็เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับโดยการออกแบบของตัวรถเนี่ยก็จะออกแบบมาค่อนข้างจะโดดเด่นและสะดุดตาเลยแต่การดีไซน์ที่โดดเด่นสะดุดตาเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ ในเรื่องของความสวยงามเท่านั้นนะครับเขายังมองในแง่ของความง่ายความอเนกประสงค์และความสะดวกในการใช้งานด้วยรวมถึงชิ้นส่วนต่างๆที่เขาทำแยกออกมาเนี่ยเพื่อสะดวกต่อการใช้งานหรือสะดวกต่อการซ่อมแซมเพราะรถแบบนี้เป็นรถที่ออกมาแนวทำมาหากินนะเวลาคนเอาไปใช้เนี่ยแล้วมีอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยบางครั้งอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ต้องรอชิ้นส่วนนานนะครับมันจะมีชิ้นส่วนแยกๆกันออกมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวไฟหน้าหรือว่ากันชนอย่างกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็น3ส่วนนะอันนี้1ส่วนตรงกลาง1ส่วนแล้วก็ด้านซ้ายอีก1ส่วนนะครับเป็นแบบ3ส่วนซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุแค่มุมขวาเนี่ยเราก็เปลี่ยนแค่ชิ้นส่วนเดียวซึ่งก็จะมีราคาถูกกว่าการเปลี่ยนกันชนทั้งชิ้นนะแล้วก็การสต็อกอะไหล่เงี้ยของโตโยต้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วส่วนการดีไซน์เขาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะสวยงามและดุดันการใช้กระจังหน้าดำกันชนดำเนี่ย รถค่อนข้างจะดูดุทีเดียว เนี่ยการสังเกตนะครับไฟหน้า จะเป็นแบบ LED นะ แล้วก็ไฟอันนี้ยังเป็นแบบหลอดไส้หลอดไฮโดรเจนอยู่ ก็มีการผสมผสานกันมาค่อนข้างจะเยอะแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคัน นะว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง ล้อเป็นล้อกระทะนะ ถ้าใครอยากเอาไปตกแต่งให้สวยงามก็ได้ก็ไปเปลี่ยนไซส์ล้อเปลี่ยนล้อแม็กเอา ถ้าเป็น standard ที่เขาใส่มาให้นะครับ ก็เป็นยางขนาด 195 R14 นะครับ ก็ เป็นลักษณะแบบนี้พื้นฐานก็คือแชสซีเป็นแชสซีเดียวกับเจ้า Hilux Revo นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับ กระบะ เปิดก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันก่อนแล้วค่อยมาดูภายในอีกทีหนึ่ง กระบะเนี่ยเปิดได้3ด้านนะ เปิดนี่อย่างนี้ดึงลงมาเปิดได้3ด้าน ก็ถือว่าเป็นความอเนกประสงค์นะครับ ที่เราสามารถจะใช้งานในลักษณะรูปแบบต่างๆได้ นี่มีที่เหยียบให้ปีนขึ้นด้วยนะ ตรงนี้ การออกแบบ ดูเรียบง่าย แต่ว่าก็แฝงอะไรไว้เยอะแยะครับ มีความหลากหลายนี่ไฟท้าย ก็ดูแบบพื้นๆง่ายๆนะ แต่จุดเด่นอ่ะดีแล้วที่ให้ไฟหน้าเป็นแบบ LED เพราะว่าความสว่าง ทัศนวิสัยในการขับขี่กลางคืนอ่ะมันมีความสำคัญส่วนพวกไฟเลี้ยวพวกนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ นะส่วน ด้านท้ายเปิดนี่เลย แนวรถบรรทุกเลย นี่ กระบะเรียบนะครับ อันนี้เป็นกระบะเรียบ แต่ก็มีความสูงอยู่นะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปดัดแปลงทำยังไงประโยชน์จากการที่ใช้กระบะเรียบเนี่ย มันก็มีความอเนกประสงค์ได้หลากหลายในเรื่องของการบรรทุกของ แต่ว่าในเรื่องของความสูงเนี่ย ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครบางคนอยู่ กระบะเปิดได้เลย3ด้านเต็มๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะสำหรับการออกแบบ ที่เปิดประตูอยู่ด้านนี้นะครับ โครงห้องโดยสารนะครับ มีความกว้าง ซึ่งน่าจะเข้าออกได้สบายอยู่ โอ้เข้าออกสบายครับ กว้างมากกว้างแบบเข้าออกสบายกว่าตัวรีโวนะ แล้วก็ความสูงมีประมาณนึงก็ สำหรับชายไทยทั่วไปไม่น่ามีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้นะ การตกแต่ง อันนี้เขาจะมีเล่นแบบ เน้นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์แบบกล่องๆแยก พวงมาลัยก็พิมพ์นิยมนะครับ ไม่ได้หุ้มหนังก็เป็นแบบ พลาสติกฉีดขึ้นรูปนะแล้วทรงสวยดีแหละ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตกแต่งพิเศษก็จะมีความเด่นตรงที่มี สีส้มเข้ามาตัดกับสีดำ ภายในห้องโดยสารก็ดูแบบ ผมว่าคอนโซลเขาดีไซน์ดีนะ ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วย แล้วก็บรรจุแบบความเรียบง่ายตัว พวงมาลัย ไม่มี multifunction อะไรเพราะรถใช้งานทั่วไป เกียร์ออโต้เบาะเป็นเบาะแยกตัวนี้เป็นเบาะแยก ถ้านั่งก็ปรับได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะ ทัศนวิสัยผมว่าน่าจะโอเคครับขนาดเมื่อเข้ามานั่งแล้วอะ รู้สึกว่าตัวรถไม่ได้ใหญ่จนเกินไป คอนโซลกลางนะครับตรงคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วให้2อันนะ แล้วก็มีช่อง power outlet ให้1ช่องไม่มีช่อง USB นะแต่ว่าก็ไปติดเพิ่มเองได้แอร์ก็แบบเป็นปุ่มหมุนนะครับ มีแรงลมให้1 2 3 4 4 ระดับพร้อมกับตัวปรับอุณหภูมิความเย็นแค่นั้นมีแค่นั้นไม่ได้มีอะไรเยอะ ตรงกลางก็มีสวิตช์ไฟ hazard ไฟฉุกเฉินไว้ให้นะครับช่องแอร์ด้านหน้ามีอยู่4ช่อง กระจก มองหลังก็เป็นแบบบล็อกแบ็กนะ ม่านบังแดดมีให้เฉพาะ ด้านคนขับอันเดียวด้านคนนั่งไม่มี หรือว่าด้านคนนั่งไม่จำเป็นเนาะแต่จริงๆน่าจะให้มาหน่อยนะ เพราะว่า คนนั่งน่าจะใช้บังหลงบังแดดได้อันนี้ดู safe เป็นนิดนึงแต่อย่างว่าต้องดูราคาเขาอีกทีถ้าราคาเขาให้มาต่ำๆเลยก็อาจจะพอให้อภัยได้นะแต่ม่านบังแดดอันเดียวไม่น่าเอาออกอะ แล้วช่องเก็บของวิทยุไม่มีให้ช่องเก็บของนี่อาจจะไปใส่แบบจอ Android เอาก็ได้นะ แต่ว่า Airbag มีคู่หน้ามาให้เลยเต็มๆอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานนะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตัวล่างสุดถึงตัวท็อปสุดของเจ้า Hilux Champ เนี่ยก็จะมี Airbag คู่หน้ามาให้แล้วก็ เบรก ABS แล้วก็ EBD อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของความปลอดภัยในการใช้รถซึ่งเขาให้มาเจ๋งครับ โดยรวมของห้องโดยสารก็ ถือว่าโปร่งนั่งสบายนะหลังคาสูงเนี่ยดู มีเป็นคืบเลยอะ ความสูงของ headroom เป็นคืบเลยแล้วก็ ความกว้างปรับได้เยอะนะเบาะปรับเอนได้ ก็โดยรวมของห้องโดยสารนะครับก็ถือว่า ออกแบบได้ดีนะครับแล้วการใช้โทนสีดำการดีไซน์เส้นสายต่างๆเนี่ยก็ เรียกว่า ดูบึกบึนดูทันสมัยดูน่าสนใจดีนะครับ ส่วนเรือนไมล์ เห็นแต่เกจวัดความเร็วนะไม่มีวัดรอบมาให้ จริงน่าจะมีมานิดนึง เกจวัดความร้อนไม่เห็นนะเบื้องต้นนะครับมีแต่เกจวัดน้ำมันมาแล้วก็เกจวัดความเร็วแล้วก็ไฟสัญญาณต่างๆซึ่งตอนนี้ไม่มีกุญแจเราก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคก็ภายในห้องโดยสารก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า และนี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรหัส 2GD นั่นก็คือเครื่องตัวเดียวกับเจ้า Revo นั่นแหละก็ขนาดความจุกระบอกสูบก็อยู่ที่ 2,393 ซีซีนะกำลังสูงสุดก็อยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดก็อยู่ที่ 343 นิวตันเมตรรอบก็อยู่ที่ระหว่างแบบ 1,400 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ถังน้ำมัน มาให้ 70 ลิตรสำหรับตัวเครื่องดีเซลแต่ถ้าตัวเครื่องเบนซินเนี่ยให้มาอยู่ประมาณสัก 55 ลิตรคันนี้นะครับที่เราถ่ายอยู่เนี่ยก็เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับแต่ว่าในตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เนี่ยก็จะมีตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดให้เลือกด้วย ก็ถือว่ามีความน่าสนใจแหละการออกแบบห้องเครื่องก็ดูโล่งๆนะครับ การใช้งานน่าจะดีตามสไตล์โตโยต้า นะแต่อันนี้ไม่มีแผ่นกันความร้อนอะไรมาให้นะ หน้าตาของเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ส่วน คันอื่นที่เราจะไปถ่ายไม่แน่ใจว่าเราจะได้ถ่ายตัวเครื่องยนต์เบนซินหรือเปล่าจะได้เปิด หน้าตาของเครื่องยนต์ให้ดูนะครับแต่การออกแบบโดยรวมผมว่ามีความน่าสนใจแหละเพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมันทำได้ ไม่ว่าจะไปดัดแปลงให้มันมีความอเนกประสงค์นะครับไปประกอบอาชีพตกแต่งสวยงามออกแนวเลสซิ่งหรือว่า เอาไปใช้เป็นรถแคมปิ้ง แล้วแต่จินตนาการเลยรถสไตล์นี้เอาไปทำได้แบบหลากหลาย ก็เดี๋ยวมาลองกันดูครับว่า อีก2คันที่เหลือที่เราจะไปถ่ายกันเนี่ยจะเป็นรถแนวไหนนะแล้วเราจะ จินตนาการไปแบบไหนได้อีกก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายโตโยต้ากับเจ้า Hilux Champ นะครับผู้ต้องการเริ่มต้นประกอบอาชีพใช้งานอเนกประสงค์หรือว่าใช้งานในรูปแบบต่างๆได้อย่างหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญผมว่าราคาตัวนี้ไม่แพงซึ่งแน่นอนว่าต้องต่ำกว่าเจ้า Hilux Revo เจ้ากระบะอย่างแน่นอนเพราะเขาวางตลาดไว้ ต่ำกว่าเจ้า Revo นะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากครับในปัจจุบันนะและสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นตัว 2.4 ลิตรช่วงสั้นนะครับเป็นเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษด้วยก็ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้คุณสมบัติประมาณนี้นะส่วนอีก2คันที่เหลือจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราตามไปดูในคลิปต่อไปเลยครับ